ก็ดีใจนะครับสำหรับพวกเราที่ที่ฟังแล้วก็ทำการบ้านอย่างจริงจังมาตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเรามาถึงเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองกันแล้วครับผมมั่นใจครับว่าการที่พวกเราเนี่ย ไปลองแต่ละชุดมาตามลำดับเนี่ยก็จะเห็นอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่ว่าที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่เกมที่แล้วก็คือ การที่เราเนี่ย รู้ว่าสิ่งนี้มันดีจริงแล้วเราทำกับมัน ที่บอกว่าสูตรพันวันเนี่ยเราทำกับมันน่ะมาครบพันวันแล้วคิดง่ายๆก็คือเราเห็นว่าการวาดรูปนี้ดีจริงแล้วเราไปวาดอย่างจริงจังอ่ะ จนครบพันวัน อย่างน้อยสุดเนี่ยเราก็จะดีขึ้นกับสิ่งนั้นมันเหมือนกับน้องที่ชอบร้องชอบเต้น จากนั้นเนี่ย ไปเชื่อมใจ ไปถึงกายเกิดแบบคือพูดง่ายๆอ่ะเธอ เธอแค่เดินขึ้นไปบนเวทีอ่ะเธอก็รู้แล้วว่าเธอจะแสดงยังไงคือความมั่นใจมันออกมาถึงแม้มีจังหวะที่ผิดพลาดเธอก็ยังเต้นต่อได้เธอก็ยังเต้นได้ดีอ่ะ มันมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นคือมัน มันทรงพลังอย่างนั้นด้วยนะครับมันเหมือนกับการเตะฟุตบอลมันเหมือนกับทุกอย่างอ่ะ ประเด็นก็คือแล้วอะไรล่ะที่เราจะไปทำซ้ำๆแล้วจะทำให้เรามั่นใจ มั่นใจดีๆในชีวิตท่านสามารถ ปิดเกมนี้ไปได้เลยครับ เพื่อที่จะไปหาสิ่งที่ท่านมั่นใจ ก่อน ผมจะบอกในสิ่งที่ทำให้ผมนะครับจากคนที่ที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ที่มีคนนินทาในหลายๆแบบพูดง่ายๆแล้วกันนะครับคือคนเราเนี่ยก็เป็นธรรมชาตินะครับที่จะต้องมีโดนนินทาบ้างผมเองก็ โดนนินทามาหลายๆแบบแต่ตอนนี้เนี่ย ผมใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจว่าสิ่งที่ผมใช้อยู่สี่ข้อนี้นะครับ จะทำให้ผมเนี่ยมีความมั่นใจและเกิดเป็นผลดียิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งครับ มันคือการที่ผมไปฝึกแล้วก็ใช้ การมีสติการดีใจแล้วก็ดีนะครับกับตัวเลือกกับตัวเลือกเดียวตรงหน้ามันเหมือนกับการที่ผมก้าวเดินไปเนี่ย ผมเดินอย่างมีสติแล้วผมดีใจกับการเดินได้แล้วผมดีกับการเดินได้การดีก็คือการที่เราสุขรักเรารู้สึกดีกับการเดิน เรารู้เรารู้ว่าเราจะเดินยังไง การที่เราพร้อมที่จะเดินไปอย่างมั่นใจ ถามว่ามันจะเกิดไหมมันไม่เกิดครับ แต่มันเกิดได้จากการฝึก นะครับสำหรับข้อที่หนึ่งของผมนะครับในชุดที่เจ็ดข้อที่สองครับ มันคือการดีกับการขอครับ สำหรับผมก็จะขอองค์สภาวะอันเป็นอันเป็นที่สุดมันเหมือนกับ เรามีชีวิตอยู่บนโลกโลกเนี่ยมันเป็นเหมือนห้องสอบที่มาวัดใจเราว่าเราจะไปทำร้ายคนอื่นได้ไหมหรือเราจะเป็นคนดีคนจริงอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นโลกของการ ทดสอบจิตใจเราอะว่าสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงมีโอกาสโกงเราจะโกงไหมมีโอกาสทำร้ายคนอื่นด้วยเรื่องเพศเราจะทำไหมอะไรประมาณนี้มันเป็นเกมวัดใจแต่ สิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ได้มีแค่คน ไม่ได้มีแค่สัตว์เดรัจฉานที่เราเห็น แต่มีสิ่งมีชีวิตแบบอื่นที่เราไม่อาจมองเห็นตัวมันมันด้วย อย่างคนอาจจะมองว่า เอ้ยดามมั่วหรือเปล่า พี่ครับ ผมถามจริงๆ ไส้เดือนเนี่ย ถ้าเราไม่เอาเอามือไปจับเนี่ย เขาเห็น เขาสัมผัสรับรู้ได้ไหม ว่ามีเราอยู่ เขาไม่รู้จักเรานะครับ ไส้เดือนอ่ะ เช่นเดียวกัน ก็อาจจะมีตัวอะไรก็แล้วแต่ ที่เขาเห็นเราได้ชัดเจน เห็นเรามากกว่าที่เราเห็นตัวตนเองอีก มันเหมือนกับไส้เดือนเนี่ย เขาเห็นไหมว่าตัวเขาเป็นตัวแบบไหน เขาเห็นเราอ่ะ เหมือนกับเขาเห็นตัวเองอ่ะ ไส้เดือนเนี่ยเขาเห็นตัวเอง เหมือนกับที่เราอ่ะ เห็นเขาหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ ลองไปนึกดูแล้วท่านก็จะรู้ว่า อ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะมีจริงก็ได้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งขึ้นไปเป็นชั้นๆเนี่ยเหมือนสภาเนี่ย เหมือนเหมือนกับประเทศนึงเนี่ย เราเห็นหัวหน้าหมู่บ้าน แต่ในประเทศเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นประมุขของประเทศอยู่หนึ่งคน เช่นเดียวกันครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลากหลาย เชื่อมโยงกันไป ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในสากลจักรวาลนี้เนี่ย ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์สภาวะอันเป็นที่สุดอ่ะ คือเป็นชีวิตที่สุดยอดอ่ะ อยู่หนึ่งองค์ พี่ครับ ผมขอจากสิ่งนั้นแหละ ข้อสองผมก็คือ ดีกับการขอ ผมก็จะขอกับหนึ่งไอ้คนที่สูงสุดนั่นแหละ แล้วก็ทีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเริ่มจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราอ่ะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ช่วยผม ไม่ได้สนใจผม ผม ผมก็ไม่ได้คิดถึงนะครับ ผมก็จะขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คิดถึง แต่มีบริษัทหนึ่ง อาจจะเป็นของศาสนาอื่นด้วยนะ แต่สำหรับผมก็จะมีบริษัท คือบริษัทพุทธ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็คนที่อยู่นับถือศาสนาพุทธแล้วอยู่ในศีลธรรมอันดี ก็ขอกับบริษัทนี้ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้บริษัทนี้ดูแลเราอยู่ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้นึกถึงว่าเวลาเราจะขอเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเราจะให้อะไรนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราแสดงอะไร เราเป็นคนดีจริงไหม สำคัญที่สุดขอตรงๆ อย่างทุกวันนี้ผมขอเลยนะครับ ผมขอกับพระสยามเทวาธิราชด้วย ขอให้พวกเราที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ส่งต่อไปโดยไม่คิดมาก พี่ คือคิดง่ายๆว่าคนเราอะตายได้นะ แล้วอย่างดามเนี่ยมันทำวิดีโอเนี่ย คือบางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย ขี้โม้หรือเปล่าพี่ครับ สมาร์ทโฟนเนี่ย คนไม่ได้คิดออกทั้งโลกนะพี่ การค้าออนไลน์เนี่ยมีไม่กี่คนที่คิดออก แต่การที่ลูกหลานคนไทยคนนึงเนี่ย จะคิดออกว่า อ๋อ เราทั้งเจ็ดชุดที่เห็นนี้นะครับ แต่มันจะมีเป็นชุดที่แปดนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ทั้งเจ็ดชุดแปดชุดเนี่ย การที่เราเนี่ยมาสมมุติว่ามีคนมานั่งต่อหน้าผมนะ สองคน สามคนก็ได้นะครับ แล้วเรามาศึกษากัน มาคุยกัน จากนั้นเราไปตั้งกิจการหรือร่วมทำอะไรกันสักอย่าง มันเหมือนกับที่บอกว่า ฉลาดคัดคนเข้ามา แล้วเกิดตั้งสำนักงานพัฒนาประเทศ แล้วสำนักงานพัฒนาประเทศเนี่ยมาดูชุดทั้งแปดชุดเนี้ย ดูกันไปคุยกันไป แล้วถามว่าเราจะทำอะไรดีเพื่อให้ประเทศไทยเจริญ มันก็ทำได้เลยไงครับ มันทำได้ง่ายอย่างอย่างนั้นนะครับ บางคนบอกว่าฟังไปแล้วไม่เข้าใจ ถ้าไปลองจด แล้วมาฟังซ้ำแล้วก็จะเข้าใจ แล้วถามว่าจำเป็นต้องเข้าใจไหม ไม่จำเป็นต้องเข้าใจครับ แค่บอกต่อวิดีโอจะมีคนที่ทำและจะมีคนที่เข้าใจและทำได้ ข้อที่สองก็คือขอ ขอแล้วแสดงพี่ จะขอกับใครก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะของ่ายที่สุดก็คือถ้ามั่นใจในสิ่งที่เราขอแล้วเนี่ย ถ้าขอกับใครแล้วไม่ให้นะครับ ขอกับพระองค์นั้นแล้วท่านไม่ให้ ก็ไม่ต้องไปขออีกนะครับ สำหรับผมก็ ขอแล้วผมชัดเจนก็คือขอกับเบอร์หนึ่ง แล้วก็ขอกับทีม ทีมที่เชื่อมโยงถึงเรา พูดง่ายๆนะครับ ข้อสามครับ ดีกับการสู้ กับการที่เราจะสู้เนี่ย การที่จะมีพวกเรามาร่วมฝึกร่วมสร้าง ในภาพงานสำคัญที่ชัดเจน อย่างภาพงานสำคัญที่ชัดเจนของผมก็บอกซ้ำก็ได้นะครับ ว่าผมตั้งใจที่จะสร้างรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดี ร่วมกับคนที่จะมาเป็นสามอย่างก็คือเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รัก ที่จะจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้น จากนั้นเนี่ยเราจะสร้างแบบอย่างชีวิตดีๆให้ญาติเห็น เราจะ ทำแบบอย่างชีวิตดีๆนั้นให้เป็นภูมิปัญญาที่ชัดเจน เราจะทำเป็นตำราเป็นสื่อ เราจะตั้งศูนย์ฝึกหัดสำหรับญาติที่สนใจ เราก็แสดงออกว่าจะดีจริงอะ สำหรับ ชุมชนหมู่บ้านหนึ่งอาจจะทำเองไม่ได้ อาจจะไม่สามารถที่จะสร้างเกษตรครบวงจรได้ เราจะจัดทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วย ในกรณีที่ท่านบอกว่าท่านจะตั้งใจทำให้ชุมชนของท่านนะดีขึ้น กระทั่งสามารถไปช่วยชุมชนอื่นให้ดีขึ้นได้อีก โลกเราจะดีด้วยแนวทางนี้ครับ ผมก็จะสู้ไปกับแนวทางนี้ ผมจะอธิบายได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะวันนี้เนาะ มันเพลียจริงๆแต่ ต้องอธิบายคิดออกแล้วก็ต้องมาทำทันทีนะครับ ข้อสี่ครับ ดีกับการขอบคุณ แล้วก็ขอ ขอบคุณใครครับ ขอบคุณ ครูบาอาจารย์ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้ผมอยู่ดีมีสุขมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ผมก็จะขอว่าขอให้บอกต่อวิดีโอนี้ไป ขอทุกอย่าง ถ้าท่านนำเงินมาให้ ถ้าท่านจะมาจ้างงานผมยินดียินดีนะครับ ถ้าท่านจะมาจ้างงานผมยินดีนะครับ ถ้าท่านจะมารวมทีม ผมก็ยินดีครับ ยินดีหมดครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำและบอกตนเองทุกเช้าบอกตนเองบ่อยๆ แล้วพยายามทำให้ได้อย่างนี้ ผมเริ่มทำวันนี้วันที่สิบเก้าครับ เริ่มทำจริงๆนะครับ ต่อไปครับ มาดู ชุดที่แปดกันนะครับ กฎครับ เกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วเนาะ ชุดที่แปดครับ ผมเองก็เพิ่งค้นพบนะครับกฎ กฎของผมก็จะมีอยู่สี่ข้อ ก็คือข้อที่หนึ่งคือการที่เรา ทำอะไรซ้ำๆฝึกจนครบพันวันแล้วเนี่ย คือเรารู้ว่าเราทำไม่ได้หรอกมันเหมือนกับเราจะนั่งให้ดี มีมุทราก็คือการบังคับลิ้น คอคาง ไหล่หลังท้องทวารให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราดีเนี่ย มันทำไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเราจงใจทำอยู่ทุกวันน่ะ สักพักเราจะเซตเซตตัวแบบนั้นน่ะไปโดยธรรมชาติมันเหมือนกับ นางแบบเนี่ยเขาจะเดินไม่เหมือนคนทั่วไป เพราะว่าเขาฝึกมาจนเคยชินแล้วแค่นั้นเองครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งก็คือ เราฝึกให้ตอนนี้เนี่ยเป็นการสัมผัสดีอยู่จริงคือการที่เราไปถึงจุดดีจริงอะ สัมผัส ดีอยู่จริงมันเหมือนกับเวลาที่เราจะเดินเนี่ยเราเดินอย่างมีสติเราเดินด้วย เราเดินด้วย ความดีใจ เดินด้วยการที่ดีกับการเดินนั้น เราฝึกเดินอย่างนี้ บ่อยๆเราจะติดครับท่านจะสัมผัสอะไรได้ถึงอะไรบางอย่าง ต้องไปสัมผัสดูจริงๆนะครับแล้วสัมผัสตอนนี้จากนั้นเนี่ยสัมผัสให้ต่อเนื่องสัมผัสสิ่งดีๆตอนนี้สัมผัสให้ต่อเนื่อง นั่นคือข้อหนึ่งครับ กฎข้อที่สองครับจำความรู้สึกดีที่ไปถึง จำว่าดีได้อย่างไรจากนั้นดึงมาใช้มันเหมือนกับการที่ที่เราได้อยู่กับคู่รักของเราแล้วเรามีความสุขอย่างมาก แน่นอนความสุขตรงนั้นมันจะหายไป มันเป็นธรรมชาติครับแต่สำหรับคนที่ฝึกไม่เป็นธรรมชาติฝึกดึงความรู้สึกดีๆนั้นมาใช้ ความรู้สึกที่เราได้ภูมิใจที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่น มันก็หายไปแต่เราดึงความรู้สึกนั้นมาใช้ใช้เพื่อเป็นกำลังใจ ใช้เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของเรามันดึงขึ้นมาได้ครับแล้วก็ การที่เราเนี่ยดึงมาแล้วเนี่ยเราฉลาดต่อยอดมันเหมือนกับผมเดินไปในห้างมีคนทำขนมมาพี่ครับขนมมีรอยก็มีรอย ตรงตรงที่เดียวกันหมดอ่ะเขาทำได้ยังไงอ๋อเพราะเขารู้ว่าแบบนี้ดีแล้วเนี่ยเขาพยายามทำให้ได้ตามนั้นเรารู้ว่าสูตรที่จะทำให้ขนมเป็นรูปแบบนี้เนี่ยคืออะไร เขาก็ทำแบบนั้น ประเด็นของมันก็คือให้นึกถึงสุดยอดภาพยนตร์หรือสุดยอดสมาร์ทโฟน ที่เขาทำดีแล้วเนี่ยเขาจดจำสูตรนั้นไว้แล้วเขาต่อยอดจากตรงนั้น มันถึงมี ไอ้ ผู้กำกับหนังอ่ะซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเพราะเขาจบจดจำ เพราะว่าเขาจดจำทั้งอารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นได้ เขาจดจำได้ว่าเขาต้องเซตสภาพเซตไออาการ เซตสิ่งแวดล้อมยังไงอ่ะเซตบรรยากาศยังไงให้มันไปถึงตรงนั้นข้อสองนะครับจำว่าเรารู้สึกยังไงจำสิ่งที่ดีแล้วดึงมาใช้ฉลาดต่อยอดอ่ะข้อที่สามครับก็คือ ตีจุดตายหรือตีหัวใจพี่ครับ ผมเล่นง่ายๆครับทุกวันนี้ครับผมทำวิดีโอเนี่ยผมบอกว่า คือถ้าคนไปทำจริงๆอ่ะมันจะทำได้อย่างแน่นอนสำหรับผมทุกวันนี้นะครับก็คือผมจะไม่ได้ไปสอนคนมากมายนะแต่ผมจะรอคนมาสอนว่า อะไรดีๆที่ท่านค้นพบค้นพบจากการที่ไปทำ ใน ชุดต่างๆทั้งแปดชุดนี้นะครับจนถึงชุดที่แปดเนี่ยชุดคำว่ากฎเนี่ย ท่านเห็นอะไรดีๆท่านมาสอนผมสิครับ แล้วมาสอนผมไม่ใช่ว่าสอนฟรีนะครับท่านต้องจ้างผมด้วยต้องมอบเงินด้วย บางคนจะมองว่าเพื่ออะไรพี่ครับ คนเราเนี่ย ไม่ได้เกิดมาพร้อมเงิน คนเกิดมาก่อนเงินแล้วเงินเนี่ยเกิดจากคนสร้างมาเงินเป็นเรื่องสำคัญครับ ถ้าผมบอกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันสุดยอดผมก็คิดไปเองครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกผมว่ามันสุดยอด ท่านกล้ามาเอาเงินมาให้ผมไหมล่ะ เอาเงินมาแล้วมาสอนผมไหมล่ะ ผมรอแค่นั้นเองครับผมมั่นใจครับ นะครับแล้วถามว่าทำไมต้องรอให้คนมาสอนด้วยพี่ครับ คนที่มาสอนแปลว่าคนที่ไปทำการบ้านอย่างจริงจัง จนงอกสิ่งดีๆได้เองมันเหมือนกับ ก่อนหน้านั้น วันที่สิบแปดผมค้นพบ ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สี่ ตอนเย็น ผมค้นพบชุดที่ห้าถึงชุดที่หก ผมไปบอกญาติของผมเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเขาจะรับประโยชน์ได้ยังไงถ้าไปทำตามชุดที่หกชุดที่เจ็ดจริงๆนะครับประกอบกับความรู้ในการทำการบ้านชุดอื่นๆมาแล้วเนี่ย พี่ครับคนเราจะโชคดีได้ง่ายมากรอดูผมก็ได้ครับผมเป็นคนไม่มีเงินเป็นคนไม่มีพวกพ้องดูว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวผมไหมก็ต้องพิสูจน์กันดูครับ นี่คือข้อที่สามครับ ตีไปที่จุดตาย คนเราต้องลองจริงไม่ใช่อยู่ดีผมเดินไปสอนคนนะทุกวันนี้ผมไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับสบายๆยิ้มคือถ้าเป็นเรื่องงานผมก็ทำ ตั้งใจทำอย่างดีด้วยแต่ถ้าเป็นเรื่องคนผมบอกเลยว่า ผมบอกอะไรดีๆไว้หมดแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ดีไม่ดีก็ลอง ลองพิสูจน์พิสูจน์กันเองนะครับ จุดไอ้ที่บอกว่า รอมาสอนเนี่ยที่บอกว่างอกดีได้เองเนี่ยพี่ครับ มันคือหัวใจของการพัฒนาคนการพัฒนาคนก็คือทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะไปตรงไหนแล้วก็สามารถที่จะดีได้ด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นแบบนั้น มันคือขีดความสามารถในการงอกดีที่แข็งแรง ที่มีคุณภาพของคนคนนั้น แล้วกฎข้อที่สี่ครับ มันคือการที่ บางครั้งเนี่ยเรามองว่าเรามีปัญหามีอุปสรรคในชีวิตมีจุดด่างพร้อยในชีวิตมีจุดติดขัดของชีวิต บางครั้งมีคนบอกว่าเพราะไปทำแท้งมา บางครั้งมีคนบอกว่าเพราะไปทำกรรมหนักเช่นทำร้ายคุณพ่อคุณแม่ทำร้ายพระสงฆ์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้มันเป็นกรรมหนัก บางคนบอกว่ามันเป็นเพราะดวงชะตาของเรามันเป็นดวงชะตาที่เสีย ผมไม่ได้บอกว่าให้เราไปทำชั่วแบบนั้นนะครับ แต่ผมบอกว่า จุดที่มันเป็นจุดติดขัดจริงๆอาจจะเป็นใจของเราครับที่ไปเกาะไปยึดติดไม่ทิ้งนะครับ รวมถึงการที่เราไปติดอยู่ในอำนาจของความเคยมันเหมือนกับคนคนหนึ่งอะทำความผิดมาแล้วเขาไปคิดเรื่องนั้นอะ จนฆ่าตัวตายพูดตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าเรารู้จักที่จะรู้ว่า ใจเราเกาะอะไร มันอยู่ที่ใจเราไปยึดติดนะครับ แปลว่าอะไรครับเห็นอยู่ทนโทษครับว่าดามนี่บอกชัดเจนว่าถ้าไปลองมาตามชุดต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยจนถึงชุดนี้เนี่ย แล้ว มันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นเห็นอยู่ทนโทษแต่ไม่ยอมไม่ยอมที่จะไปติดแบบใหม่แต่ติดอยู่ในรูปแบบชีวิตเดิมๆเราสมัยก่อนอะถ้าดูดูเรื่อง แม่กาลเกตอะอะไรนะที่สมัยก่อนเขาใช้กาบมะพร้าวแทน ไอ้ผ้าอนามัยอะ ทุกวันนี้เราใช้อยู่ไหมครับ เราใช้วิถีชีวิตแบบเดิมไหมครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าวิถีชีวิตของวันนี้คือวิถีแบบเดิมครับ แล้วเราจะสร้างสรรค์รูปแบบการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ที่ดีกว่า ของวันนี้ได้หรือไม่แล้วเราติดการใช้ชีวิตแบบดีๆซึ่งจะดียิ่งขึ้น ผมได้ได้ยินข่าวมานะมีอะไรนะคนเรารักกันแทบตายอ่ะหนุ่มสาวอ่ะรักกันแทบตายแต่ถ้าสาวอ่ะโดนฉุดไปอ่ะ สาวจะต้องไปแต่งงานกับคนที่ฉุดโอ้ประเพณีอย่างนั้นก็มีด้วยเหรออะไรประมาณนั้นแต่มันอาจจะไม่มีจริงนะผมดูมาผมก็ไม่ได้สนใจมากนะครับเราไม่ไม่ได้วิเคราะห์อะไรมากมายแต่ถ้ามันมีจริงมันก็ต้องเปลี่ยน แต่ถ้ามันมีจริง มันก็ต้องเปลี่ยนเพื่อให้เป็นแบบใหม่ที่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผมเห็นภาพชัดเจนครับที่บอกไว้เห็นอยู่ทนโทษก็คือคนเราช่วยกันได้ ให้ทั้งภายในภายนอกทั้งปัจจัยบรรยากาศกระแสและปัจจัยทั้งปวงเนี่ย ส่งเสริมให้คนดีได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะให้เด็กเนี่ย ตั้งใจเรียน ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราเซตบรรยากาศให้มันเหมาะสม ให้เขาเกิดความสนใจในการเรียนสนใจในการที่จะฝึกทักษะให้กับตนเองเขาก็จะดีได้แต่ถ้าบอกว่าเราโยนมือถือให้กับเด็กเด็กเคยเล่นมือถือแล้วให้ครูมาสอนขอโทษครับเด็กเขาก็อยากเล่นมือถือ ถึงแม้วันที่เขาไม่มีมือถือใจเขาก็อยู่กับสมาร์ทโฟนนะพูดง่ายๆนะครับหรือเขาเคยดูทีวีจนติดใจเขาก็จะอยู่กับทีวีเขาจะไม่อยู่กับครูที่สอน แล้วในเมื่อเห็นชัดเจนอย่างเงี้ย ผมบอกว่าการที่โลกนี้จะดีได้เพราะโลกนี้ ฉลาดสร้างครูเซียนที่ดีขึ้นมา ประเทศไทยเราจะเจริญได้เพราะเราฉลาดสร้างครูเซียนที่ดีขึ้นมา แปลว่าเราช่วยกันได้เราสามารถช่วยกันเซตปัจจัยภายในภายนอกบรรยากาศต่างๆปัจจัยทั้งปวงขึ้นมาได้ แปลว่าอะไรครับ ใครก็ได้ครับ อย่างข้อสี่ที่บอกว่าจุดด่างพร้อยอ่ะอยู่ที่ใจเราไปเกาะไปยึดติดมันเองแปลว่าอะไรครับแปลว่าต่อไปเนี่ย ถ้ามีการประชาสัมพันธ์ดีๆต่อไปคนไทยใครมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ก็จะเชียร์ก็จะร่วมด้วยช่วยกัน เราจะเห็นข้อดีของรัฐบาล ทุกรัฐบาลนะครับ ทุกรัฐบาลอ่ะพูดง่ายๆเอาเอาง่ายๆแล้วกันนะครับรัฐบาลตั้งแต่ยุคนายกยิ่งลักษณ์ผมก็ชม ผมก็ชมเห็นข้อดีเพราะอะไรถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันน่ะคนในประเทศไทยเนี่ย คือทุกมีด้วยเหรอครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยอยากขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วอยากขึ้นชื่อว่าเราทำไม่ดีกับประเทศอ่ะ ทุกคนอยากหมดแหละ แต่ปัญหาก็คือบางครั้งเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าให้เชียร์สุดสุดลิ่มทิ่มประตูทุกคนนะครับแต่ใจที่เรามองเห็นข้อดีของกันบ้าง มันจะทำให้เราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขึ้นมาได้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับอันเนี้ยท่านบางท่านจะมองว่าผมพูดเป็นประเด็นการเมืองแต่ ถ้าเราฉลาดทำการประชาสัมพันธ์ที่ดีมาถามดามก็ได้ครับดามไม่เก่งหรอกแต่ดามอ่ะแค่รู้แค่รู้แต่ผมอ่ะ อาจจะบอกได้ไม่ชัดเจน แล้วผมอาจจะทำไม่ได้แต่คนในประเทศไทยมีคนที่ทำได้สร้างบรรยากาศของการพัฒนาประเทศไทยที่ดีขึ้นมา ผมมันคือรางวัลครับพี่ครับ สำหรับผมก็คือใครก็ได้ครับ ที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ จะเป็นใน แบบของประเทศจะเป็นในแบบของ คนเดียวก็ทำได้หมดอ่ะถ้าใครไปดูดีๆก็จะออกแบบเองเรามาออกแบบแล้วทำกันครับทำจนมันติดอ่ะมันเหมือนกับอ่ะพูดขอพูดเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับน้องลิซ่า คือไม่ได้ง่ายๆนะครับการที่เธอจะแบบเต้นเต้นแบบนั้นจนเคยชินจนมันเข้าไปอยู่ใน จนปมสมองน่ะมันเชื่อมกับร่างกายพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับการที่เด็กคนนึงอ่ะ ไปเล่นเกมจนเคยชินอ่ะเขาก็จะเชื่อมกันมันเชื่อมกันเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกวันนี้มีนะครับเด็กที่รวมกลุ่มกันเล่นแล้วก็ไปเล่นแบบ e-sport อ่ะพูดได้ง่ายนะครับให้เข้าใจได้ง่ายนะครับเขารวมทีมกันได้นะครับแต่ทั้งหมดก็ต้องไปดูในเรื่องของ เราสร้างมันขึ้นมาเองด้วย ก็ฝากฝากจริงๆครับว่า เกมนี้ผมทำไม่เก่งหรอกแต่ท่านอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจหรือเข้าใจบ้าง มันมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติผมก็บอกแล้วว่าฟังไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าฟังซ้ำโจทย์ทำการบ้านแต่สาระสำคัญที่สุดนะครับ ขอแค่บอกต่อวิดีโอนี้กดส่งต่อไปเลยครับผมก็จะกดส่งต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ย ไปตลอดเวลานะครับบางจุดผมก็อาจจะพูดได้ไม่ดีนักนะครับ ก็เป็นธรรมชาติคนทำงานทั้งวันนะพี่วันเนี้ย ตอนเย็นก็รีบ มาอัดอ่ะมันก็ มันก็อาจจะมีแบบ เพลียๆบ้างนะครับ ผมไม่ได้ท้าทายแล้วกัน ผมท้าทายว่าให้ไปดู แล้วก็ให้บอกต่อนะครับ ผมไม่ท้าทาย ผมก็จะขอบอกว่าขอกันตรงๆครับ ญาติพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ไอ้ดามมันทำวิดีโอไม่เก่งพี่ แต่ถ้าใครที่จะมาร่วมทำผมก็ยินดี แต่ต้องจ่ายเงินผมนะ บางคนบางคนอาจจะมองว่าจ่ายเงินไปก็ไปดูครับ มันมีวิธีของมันอยู่นะครับ มันมีหัวใจของมันอยู่ นะครับ มันเหมือนกับใครบอกว่าอยากพัฒนาประเทศไทยทำยังไง ผมบอกว่าให้ตั้งสำนักงานพัฒนาประเทศ แต่ต้องเป็นสำนักงานที่เกิดจากการรวมคนมาจากทุกภาคภาคส่วนของประเทศอ่ะ จากชุมชนระดับคุ้มระดับหมู่บ้านอ่ะ แต่คนเหล่านั้นเนี่ย จะต้องนำเงินมาด้วย ไม่ใช่เราไปจ้างเขา แต่เขาต้องนำเงินมา เราจะได้คนที่มีใจจริงๆอ่ะเข้ามาครับ ถามว่าทำไมอ่ะ อ๋อ เพราะเรื่องเงินเนี่ย มันปลูกฝังในในสายเลือดของคนเนี่ย มาไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าคนที่สามารถมอบเงินมาได้แปลว่าอะไร ตอนเราอ่านใจเขาไม่ออกพูดง่ายๆ แต่ถ้าในเรื่องฌานนะครับ ในอนาคตผมสามารถได้ตั้งวัดได้ ก็จะมีพระสงฆ์ที่สามารถรู้วาระจิตคนได้ ท่านก็อาจจะช่วยคัดคนเข้ามาในสำนักงานพัฒนาประเทศก็ได้ อันนี้พูดไปนะครับ พูดไปเฉยๆ แต่ยืนยันครับ ขอกันครับ กราบ พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ขอกันครับ ขอกันตรงๆ ผมพูดก็ไม่ดี ไม่มีศิลปะในการพูด ก็จะขอกันแบบซื่อๆ ถ้าพี่บอกต่อวิดีโอนี้เนี่ย ประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสภายในเร็ววัน ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นทุกคนที่เป็นคนทำ เอาแค่บางคนก็พอครับ แต่อยากให้ทุกคนที่ได้วิดีโอนี้เนี่ย กดส่งต่อโดยไม่คิดมาก ซื่อๆ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ